มาครับเพื่อนๆมาดูอีกสักกระดานหนึ่งนะครับ สวยๆนะ อาจารย์เขา 2,000 กว่านะครับ ก็ 2,000 กว่านี่ก็ถือว่าตึงนะครับสำหรับผมเนาะสำหรับเพื่อนๆอาจจะไม่เท่าไหร่เนาะ อาจารย์เดิน ตรงนี้เราก็เป็นกองโจรนะครับเตรียมนะครับ ถ้าขึ้น หมายเลข2กับหมายเลข3เลือกขึ้น2ตัวนั้นก็เราต่อเลยนะครับ แต่อาจารย์เขาเปิดทางซะงั้นอ้าว อาจารย์ เปิดทางอย่างนี้ลำบากนะครับปกติเขาขึ้น1ไป5นะครับ ถ้าจะกดดันกันจริงๆต้อง1ไป5นะครับ หรือว่า3ไป8นะครับก็จะ3ไป8นี่จะเป็นรูปเสมอ1ไป5นี่กดดันอย่างหนักแต่ว่าเสมอได้เหมือนกันนะ แต่ว่าเปิดทางอย่างนี้เสร็จโจรครับ นะ จบกันทีนี้ <coughs> คือ <coughs> เดี๋ยวจะ ใบนิดนึงนะครับ จริงๆไม่ควรเปิดทางให้โจรเข้าไปตรงนั้นนะครับ เปิด คือ ตั้งแต่ตรงนี้นะครับ1ไป5เนี่ยต้องให้โจรเนี่ยหมายเลข24ออกไปก่อนนะครับ24ไป20นี่โจรจะเล่นลำบากนะ คือกดดันให้24ออกไปข้างๆนะครับ ทำให้โจรกลายเป็นโจรสองหน้านี่มันจะเล่นยากนิดนึงแต่ก็มีโอกาสเสมอนะครับ ก็ถ้าโจรเล่นดีคือก็เสมอได้เนาะ ถ้าเล่นไม่ดีหรือว่าฝีมือไม่ถึงนี่ ออกไป24 24ไป20นี่ จะเป็นหมากจะเป็นรองนะครับแต่ทีนี้นะครับ อาจารย์เขาเปิดทางนะครับให้โจรเข้าอย่างนี้นี่ โจรเข้าตีบ้านอย่างนี้ก็ ลำบากแล้วพี่น้องเอ๋ย เอาละสิ รับประทาน2ลูกนี่แน่ กินอีกลูกแรกเลยครับตอนนี้ มาถึงตรงนี้สถานการณ์ลำบากนะครับ ดูยังไงก็ไม่แพ้แล้วนะครับกองโจรแล้วก็ฝั่งนู้นก็ เนาะเหลือหมากไม่เท่าไหร่แล้วนะครับเหลือหมากแค่4ตัว แถมหมายเลข11จ่อเข้าฮอตอีกนะครับสถานการณ์นี้ลำบากยิ่งนักนะครับ ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะเหมือนว่าอาจารย์จะโยนเกมจริงๆไม่นะครับอาจารย์ก็ จนปัญญานะครับไปหมายเลข20ก็ตายนะครับกลับมาก็ไม่มีความหมายนะครับฮอตเนี่ย เดินตรงไหนก็ลำบากหมดเลยนะครับตอนนี้ครับ อาจารย์ไม่ได้โยนนะครับแต่ว่าอาจารย์เดินลำบากจริงๆนะลูกนี้เพราะอาจารย์พลาดให้โจรเข้าไปตรงกลางนะครับ ตอนนี้เหมือนอาจารย์จะโยนจริงๆไม่มีตาเดินนะครับก็ดูเป็นแนวได้นะครับขอบคุณครับ ก็สวัสดีนะครับ ก็ เจออาจารย์ท่านนี้มาหลายตาแล้วนะครับ อาจารย์ 2,000 กว่านะครับ ก็เดินกันเลยนะครับ อาจารย์คะแนน 2,000 กว่านะครับ ก็ เดี๋ยวดูกัน ผมเล่นเป็น 3 ตัวเรียงกะว่าจะแปลเป็นกองโจรแต่ไม่ทันซะแล้ว รูปนี้เสมอนะ เท่าที่เล่นมาก็คือเสมอ แต่ผมไปพลาดอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ จังหวะการเดินพลาดนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับ ต้อง 17 ก่อนนะ 3 ไป 17 ก่อนนี่มันจะเสมอ หรือเปล่า หรือว่าแพ้ หรือว่ายังไง เพื่อนๆเห็นว่าไงนะตอนนี้ ตรงนี้ ผมว่าจริงๆมันเสมอนะ รูปที่ผมเล่นนี้ แต่ว่าผมเดิน นับก้าวยังไงก็ สรุปว่าแพ้นะครับแพ้ก็คือแพ้นะครับ ก็ไม่ต้องแก้ตัวอะไรมากนะครับ เนาะวันหลังก็ปรับปรุงนะ จังหวะมันไม่ได้จริงๆเนาะก็แพ้ไปนะครับ ไปกันเลยครับ เมื่อกี้ เราเล่นไป เป็นรูป3ตัวเรียงนะครับ มันไม่ไหวเนาะ ดูแล้วอาจารย์เขาชำนาญมากเลยนะครับ ถ้าเดินตรงกลางนี่อาจจะแพ้นะครับ3ตัวเรียงมาตรฐานนี่เล่นไม่ได้เนาะอาจารย์เขาเก่งเนาะ ทีนี้เรามาเล่นกองโจรมั่งเผื่อว่าอาจารย์ จะงง แล้วก็งงจริงๆ <laughs> จบ 2-2 ครับ กินไปทางไหนก็2หมดเลยนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับแน่สวยงามครับ เอาเมื่อกี้ไม่ได้อัดนี่หว่าโอเคไป แล้วเมื่อกี้ไม่ได้อัดโอเค เป็นกระดานที่4นะครับ เป็นการเปิดก่อนนะครับ อาจารย์ก็ไม่ชำนาญในการรับกองโจรแล้วก็บี้เลยครับ ผมเล่นมาประมาณ6กระดานนะครับ ถ้าเล่นไปตรงกลางเนี่ย หมายถึงเราเล่น เป็นมาตรฐาน3ตัวเรียงนี่กลางกระดานแบบนั้นเนี่ยอาจารย์เขารับเป็นนะ <laughs> ผมก็เลยเล่นกองโจรนะ เผื่อว่าอาจารย์จะรับไม่เป็นแล้วก็เป็นอย่างที่คิดนะครับอาจารย์รับไม่เป็นจริงๆ หวานละทีนี้ คือตอนนี้นี่ผม ดูจากสถานการณ์นี่เราเป็นต่อเยอะนะครับเราได้เปรียบเยอะนะครับ เพราะว่าอาจารย์เข้าฮอตฝั่งนั้นนะ แล้วก็เนี่ยอาจารย์ ฝั่งเรานี่ไม่มีผู้คุมเลยนะครับ โล่งแจ้งเข้าได้สบายๆนะครับหมายเลข11นี่ไม่ค่อยจะมีความหมายเราไล่ทีเดียวก็ไปแล้วนะครับฝั่งเรานี่อยู่หมายเลข30 30หรือเปล่าใช่ ฝั่งของเรานี่แข็งแกร่งนะครับหมายเลข30เขาทำอะไรเราไม่ได้นะครับ ไปครับ กินนะครับ ตรงนี้อาจารย์ใกล้จะหมดเวลานะครับใช่แล้วอาจารย์ใกล้จะหมดเวลา หมดไปจริงๆนะครับ อันนี้ก็แถมอีกหนึ่งกระดานนะครับ ก็กับอาจารย์ท่านนี้ก็ เก่ง พอสมควรนะครับ ก็คะแนน 2,000 นี่สำหรับผมนี่ถือว่าตึงมากนะครับ สำหรับเพื่อนๆอาจจะดูว่าธรรมดาว่า 2,000 เนาะ สำหรับผมนี่ถือว่าตึงนะตรงนี้ต่อเลยครับ เล่นมากไม่ได้นะครับตรงนี้นะครับถ้าไม่ต่อสถานการณ์จะลำบากนะครับ ฝั่งเขาก็เหมือนกันนะเขาต้องต่อนะถ้าไม่ต่อสถานการณ์ก็ลำบากเหมือนกันเนาะ ไป แต่ตรงนี้เราได้เปรียบนิดนึงเพราะว่าเราขึ้นฮอตก่อนนะ รับประทาน ไม่ให้ ขอลูกหน่าหนึ่งลูกหนึ่งลูกใช่ สักลูกหนึ่งได้ไหม อาจารย์ก็จำศีลตรงนั้นก่อนนะอาจารย์ เดี๋ยวผมจะขึ้นฮอตอีกตัวหนึ่ง ว่ายังไงครับอ๋ออาจารย์เปิดทางนะครับ ซื้อตั๋ว <laughs> ซื้อตั๋วนะครับ โอเครับประทานแล้วก็ยังไงต่อครับ โอ้อาจารย์ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ที่จริงๆถ้าเล่นแรงหรือว่าไต่แรงทั่วไปเนี่ยอาจารย์จะยอมแพ้แล้วนะครับแต่ว่านี่คือเล่นเขาเรียกว่าเล่นเก็บเหรียญเนาะ เล่นหมาก เล่นโหมดเก็บเหรียญนะครับ เขาถ้าเกิดว่าเราลีลาหรือว่าหมดเวลานี่เราก็แพ้ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเก็บเหรียญนี่ต้องไวนะครับ เนาะอาจารย์เขาเก่งนะ อาจารย์มีเหรียญตั้ง28 ล้านหรือเปล่าจำไม่ได้เนาะ ดูได้ไหมไม่ได้นะครับ ดูสถิติไม่ได้แต่ว่าเงินอาจารย์ เยอะมากนะครับ โอเค เดินกันต่อครับ อาจารย์นี่ยื้อไปยื้อมานี่เพราะว่าอาจารย์ฝั่งเราจะหมดเวลาไงจริงๆ ก็ควรจะยอมแพ้นะครับ ถ้าหมดทั่วไปก็ยอมแพ้ได้แล้วนะครับ แต่นี่หมดชิงเหรียญนะครับ เวลาเร็วนะครับ เวลาอาจารย์เหลือเยอะนะเมื่อกี้เนาะเวลาฝั่งผมจะหมดนะครับอาจารย์ก็เลยยื้อนะครับแต่ยื้อได้ไม่นานนะครับ ก็แพ้ไปนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับ